ยืนริมฝั่งห้วยน้ำคูกุดแชน มองสุดแดนเห็นน้องคูคู่ทาลา เห็นเรือริมฝั่งสุดกายนั่งแอบอิงพิงคนา ให้คิดถึงสาวบ้านป่าที่เราเคยมาคลองน้ำร่วมกัน ใจเจ้าช่างเหมือนชลประทาน ไหลตามลำธารผ่านห้วยกกงิ้วตามลม ไหลเลาะตรงหน้าผ่านโน้นก็กว่าที่ชายยืนชม โธ่เอ๋ยแม่นางเอวกลม ทิ้งให้พี่ตมโศกเศร้าเดียวดาย คูกุดแชนสุดแสนเศร้าเอกา เจ้าจากบ้านมาลืมท้องทุ่งเมืองหง ฤดูผ้าป่าหนุ่มสาวกับหน้าขาดแต่อนง จะเงอมองหาชมยงตามชื่ออนงก็บอกไม่มา ลาก่อนลุ่มน้ำชลประทาน เหลือเพียงภาพวันวานไม่มีละเก่าคืนหวน เห็นนกบินบินคู่ริมฝั่งหนองคูอกพี่คำควร เจ็บในเล้าใจลันจวน น้องนางเนื้อนวลลืมบ้านน้องคู จบ